ครับมาถึง EP 11 แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนทั้งหลายครับเรียนออนไลน์กันดีกว่าครับเพื่อถล่มเจ้ามือ อาจารย์มีสูตรเด็ดๆมาให้ครับแต่วันนี้เราเสนอเด่น10ล่าง สูตรที่1นะครับ T down T down นะครับ สูตรที่1ครับ วิธีการทำก็มีอยู่ตามนี้ครับสูตรหัวข้อ อยู่ด้านบนนะครับนี่คือสูตร this is formula for calculate down ไทยลอตเตอรี่นะไทยลอตเตอรี่ โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์ปิดก่อนอีกเดี๋ยวงงกันอีกนะอ้าวละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับปิดไว้ก่อนครับ ปิดไว้ก่อนนะ อาจารย์ไม่กล้า pause นะเพราะว่า pause ปุ๊บนี่วิดีโอนี้จะ delay ทันทีครับ ของหัวเว่ยเขามันดีอย่างนี้ครับรุ่นนี้ ดีจัดนักเอ้าหล่นอีกแล้วครับ โอ้เวรกรรมจริงๆเนี่ย หากระดาษแข็งสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวนะ รีบร้อนนะครับทำ โอเคครับเดี๋ยว เหมือนไม่พร้อมจริงนะแต่ว่าข้อมูลพร้อมนะ เก่งนะครับ มากันต่อ นี่เป็นหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่าง เราจะเอางวดต่อมาแล้วก็เอางวดก่อน ที่จะออกมาคำนวณนะครับคำนวณงวดนี้ออกงวดหน้านะครับ งวดนี้ออกงวดหน้า นะ โอเคครับ สูตรก็มีอยู่ว่า ใช้แสนบวกหมื่นนะครับ ใช้แสนบวกหมื่นนะ เนี่ย ใช้แสนบวกหมื่นบวกหน่วยครั้งที่1บวกหน่วยครั้งที่2นะครับ แล้วก็บวกโค้ดนะบวก2บวก2บวก1บวก1บวก1นะครับ บวกตามสูตรนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ สูตรบอกว่าแสนบวกหมื่นนะ6บวก9เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก7เป็น6ได้6นะ6มาบวกก็2ได้8วางไว้เลยคันลืม นะ8บวก2ก็เป็น10เอา0นะ0บวก1ก็ได้1นะ1บวก1เท่ากับ2นะวางเลยนะ2แล้วบวก1เท่ากับ3นะประมาณนี้เป็นการเดินเลขนะครับ งวดวัน ที่1กรกฎาคมเลขออก29ถูกต้องนะครับ2หลัก10ล่างนะ นี่คืออีกสูตรที่นำมาเสนอให้ท่านนะครับเพราะฉะนั้น รออะไรอยู่นะครับกดติดตามไว้เลยครับจะได้ไม่พลาดเผื่อมีสูตรดีๆเพิ่มมาให้เรื่อยๆอาจารย์มีเยอะแยะนะครับ สูตรมีเยอะ อย่างงวดต่อมานะครับอาจารย์พูดช้าๆแล้ว ไม่เร่งรีบครับลูกค้ามาอาจารย์ก็จะตัดวิดีโอทันทีที่เหลือให้ท่านจัดการเองแบบงงๆกันต่อ หรือไม่งงครับดูสูตรนี้เป็นหลักนะครับ อย่างงวดต่อมาครับ แสนบวกหมื่นก็7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น2 2บวก3เป็น5นะครับ5 5บวกโค้ดเลยนะบวก2ก็เป็น7วางไว้เลยนะ7บวก2ก็เป็น9วางไว้9บวก1ก็เป็น0 0บวก1ก็เป็น1วางเลย1บวก1ก็เป็น2เนี่ยบวกได้แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปแล้วก็วาง งวดวันที่1 16 กรกฎาคมเลขที่ออก70นะครับมี7หลัก10 T.down 7 alright อย่าบอกนะว่าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอาจารย์พูดให้แขกฟังนะครับ ต่อมานะครับ งวดต่อมาเอาลองบวกสิบวกยังไง ตามนี้ครับ นี่ แสนบวกหมื่นดูตรงไหนแสนบวกหมื่นบวกหน่วยครั้งหนึ่งหน่วยครั้งสอง บวกโค้ดบวกโค้ด ดูที่ท่านลองคิดดูที่บวกได้หรือเปล่านักเรียน นักเรียนบวกได้ไหม เอาตามนี้เลยนะครับแสนบวกหมื่น5บวก5เป็น0 0บวก4เป็น4นะ4บวก8เป็น2 2บวก2ก็เป็น4วางมาเลยนะได้4 4บวก2ก็เป็น6นะ เห็นไหมครับ6บวก1ก็เป็น7 7บวก1ก็เป็น8 8บวก1ก็เป็น9ก็บวก7 8 9นะครับ7 8 9 6 7 8 9นี่ประมาณนี้ครับ เมื่อต่อมาเลขออก1สิงหานะเลขออก69ครับหลัก10คือ6เนี่ยถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบวกกันตามสูตรนี้นะครับไม่ต้อง กังวลไม่ต้องแอนตี้ไม่ต้องต่อต้านก็ไม่ต้องงงนะครับดูตามสูตรไปเก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อาจารย์มีสูตรก็มาโพสต์ให้ดูนะครับไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนักอยากให้ท่านได้ถูกหวยออกไปต่อสู้ กับเจ้ามือก็นะครับ เจ้ามือนี่เล่ห์เหลี่ยมเยอะอั้นกันเป็นกระบุงเลย เรามีเด็ดๆก็ฟาดไอ้ยับเลยนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและเป็นการเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ โปรดคิดให้ดีว่าเถอะไม่ใช่ภาษาอะไรมากมายนะ คิดให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนเล่นนะครับถ้าเล่นถูกได้เงินเล่นผิดเสียเงินนะเอาแค่นี้จบนะครับ โอเคครับมางวดต่อมานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้อีกสักสูตรหนึ่งครับ EP 12แล้วมาดูต่อ มาถึงนี่แล้วครับบวกดูซิ มาต่อมาเลขออกอะไรเอ่ย ท่านบวกดูสิครับ นี่แสนบวกหมื่นนะ ตรงนี้นะ3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8ครับ8บวก4เป็น2แล้วก็ได้อะไรอีกอะ2บวกโกดเลย2บวก2ก็ ไหน เอาใหม่ครับ3บวกแสนบวกหมื่นนะอ๋อแสน3บวก8เป็น1นะ1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7นะ7บวก2บวกโกดนะก็เป็น9นะตรงนี้เมื่อกี้อาจารย์ตรงนี้ผิด ไปบวกแสนบวกแสนนะที่จริงมันแสนบวกหมื่นนะเป็น9 9บวก2ก็เป็น1นะ1บวก1ก็เป็น2 2บวก1ก็เป็น3นะ3บวก1ก็เป็น4นี่หลัก10งวดนี้นะ9 1 2 3 4นะครับ9 1 2 3 4ออก95ครับมาถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับ เอาละ ถึงไหนแล้วอ้าวกันต่อครับจะได้ช่ำชองในวิชาคำนวณเลขนะครับ0บวก3เป็น3 3บวก8เป็น1 1บวก1เป็น2นะครับ2บวก2ก็เป็น4นะ2บวก2บวกโค้ดเลยนะเป็น4นะครับ4บวก2ก็เป็น6 6บวก1ก็เป็น7นะ7 7 8 9เพราะงั้นถ้าบวก1บวก1นี้เดินไปเลยครับ7 8 9แต่อาจารย์บวกทีละขั้นตอนให้ดูนะถ้าลูกศิษย์เก่งแล้วก็ ถ้าบวก1บวก1นี้ก็7 8 9ไปเลยใช่ไหมครับเห็นไหมออกไหม งวดที่1ธันวาออก82ครับถูกต้องนะ82เอาละ งวดต่อมาบวกไป0บวก7เป็น7 7บวก0เป็น7 7บวก9เป็น6 6บวก2ก็เป็น8นะวางไว้เลยตรงนี้งวดต่อไปครับ8บวก2ก็เป็น0 0นะแล้วก็0บวก1ก็เป็น1ทีนี้ก็1 2 3เห็นไหมบวก1บวก1ตามนี้เลย1 2 3งวดต่อมาออก83นะครับมา8หลัก10เห็นไหม ต่อไปเราจะดูงวดวันที่30ธันวานะครับก็ต้องเอา16ธันวาบวกใช่ไหมครับ16ธันวาบวกเพราะฉะนั้นแสนบวกหมื่นก็คือ6บวก3เป็น9 9บวก7เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก2ก็เป็น7นะครับ7บวก2ก็เป็น9บวก1ก็เป็น0นะ0 1 2นะครับ งวดวันที่30ธันวาคม เลข10ล่างครับ T down 79012ครับ79012 T down please memory นะครับ please จำไว้นะครับ10ล่างครับเด่น จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับจำไว้ สำหรับท่านที่มีเลขของท่านอยู่แล้วนะครับ ท่าน มีความเห็นว่ายังไงครับโปรดบอกด้วยนะครับแอดอาจจะผิดท่านอาจจะถูกครับ มีเลขตัวใดที่ท่านชอบไหมครับ 79012 นี่หลักสิบล่างนะครับ ชอบตัวไหน 79012 นะ10ล่างนะครับ T.down ไทยลอตเตอรี่นะ เด่น10ล่างครับ T.down ไทยลอตเตอรี่ 79012 ครับ Do you like it ชอบตัวไหนครับ อาจารย์พูดกับแขกนะครับ ชอบตัวไหนบอกเพื่อนมาเลยครับ บอกแล้วได้บุญนะครับไม่บอกบาปนะครับไม่ถูกหวยถูกคนเดียวไม่มันนะ ชอบตัวไหนบอกกล่าวกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับกดติดตามไปเลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วย press follow to my channel and like and share นะครับกดไลค์กด follow นะที่สำคัญกดติดตามไปเลยนะครับติดตามกดติดตามก็ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายหรอกนะ มีแต่ได้กับได้นะครับอาจารย์แจกสูตรให้ครับช่วงนี้นาทีทองนะครับนาทีทองโอเค EP 11 ครับเดี๋ยวมี EP 12